การศึกษาอย่าไปสอนแค่ รู้จากจอ
อืม
แล้วคิดว่าตัวเองรู้
อืม
หมดไม่ใช่
ค่ะ
แค่รู้จากจอมือถือจอ แล็ปท็อป และก็มาจดมาจำแต่ยังไม่รู้จริง
ค่ะ ค่ะ
การศึกษาถ้าอยากให้กุลบุตรลูกหลานได้รู้จริงก็คืออยากก็ต้องให้โอกาสเขา
อืม
ได้พิสูจน์ได้ลงมือทำ
ค่ะ
ให้เขามีโอกาสได้มีช่องทางอยากให้เขาแค่เรียน
ค่ะ
หรือเป็นแค่อะไรรอความหวังว่าจะได้งานดีอาชีพดีเงินดีอันนั้นเป็นความฝันทำไมไม่สร้างเขาเดี๋ยวนี้เลย
อืม ค่ะ
สร้างเขาเดี๋ยวนี้ส่งเสริมเขาเดี๋ยวนี้
อืม
ให้เขาได้มีช่องทาง
ค่ะ
ผ่านตัวแทนเข้ามาจากสภา
ค่ะ
ให้เขาเลือกแต่อย่าให้เขาเล่น
อืม
เลือกผู้มาทำหน้าที่และเขาก็ได้ทำหน้าที่
ค่ะ
อย่าไปเล่นการเมือง
ค่ะ
อย่าปล่อยให้เขาเล่น ไปวันๆหรือไปผูกติดให้เล่นการเมือง
อืม ค่ะ
อันนี้ ถือว่าเป็นความ ผิดพลาด
อืม
อย่างมหันต์
ค่ะ
ทำให้ ไม่เกิดการพัฒนา
อืม
สังคมจะเกิดการแตกแยกและวุ่นวาย เพราะ เขาไม่มีเงินมีงานก็ต้องคอยเกาะพ่อแม่พ่อแม่ก็ไม่มีเงินมีงานก็ต้องวิ่งหาครอบครัวอ่อนแอครอบครัวไม่มั่นคง
ค่ะ
แตกแยกไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะ ความไม่ พัฒนาอย่างครอบคลุมครบ
ค่ะ
บริบูรณ์ตามที่อาตมาได้
ค่ะ
กล่าว ผ่านมาทั้งหมดก็คงจะ
ค่ะ อืม
ถือว่า สมบูรณ์เนาะไม่สมบูรณ์ก็ อันนี้เป็นทางการ ชี้แนะ
ค่ะ
แต่สมบูรณ์หรือไม่ <laughs> มันก็อยู่ที่
ค่ะ
จะเอาไปใช้หรือไม่ถ้าไม่เอาไปใช้มันก็แค่กระดาษแผ่นหนึ่งคำพูดไม่กี่ก็แค่นี้แหละ
ค่ะ อืม
ก็ได้แค่จด
โยม
<laughs> แค่จอได้จากจอได้จากจดจากจำแค่นั้นแต่ยังไม่ได้จริง
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้
โยมว่าประเทศไทยเราโชคดีเพราะว่าเรามีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองตั้ง มันนานมาก จะกราบเรียน ถามพระครูอีกเรื่องหนึ่งว่า ในปัจจุบันเนี่ยทางวัดหนองประพงนะคะ ยึดแนวทางการปฏิบัติอย่างไรในอนาคตต่อไปอะค่ะ
ก็ของวัดประพง หนักแน่นเป็นแบบฉบับอยู่แล้ว
ค่ะ
ตาม ที่หลวงปู่ได้ มอบหมายและก็ได้วางไว้ ครับ หลวงปู่ ท่านทรงทราบ ด้วยญาณด้วยสติด้วย ปัญญาธรรมท่านแล้ว ลูกท่าน ก็คือศิษยานุศิษย์ นั้นไม่ได้แตกต่างจากครั้งพุทธกาล
ค่ะ
ก็คือเหมือน รวบรวมพระพุทธองค์ได้รวบรวม ศิษย์หรือสาวกมาจาก
ค่ะ
สี่วรรณะ ยุคหลวงปู่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ลูกศิษย์ท่านก็มาจากสี่ทิศ
ค่ะ
ทั่วโลกเลย
ค่ะ
เมื่อมาอยู่รวมร่วมกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ง่าย
ค่ะ
ถ้าไม่มีปัญญาธรรมแล้วก็รู้ถ่องแท้ในธรรม ในหลักการของพระพุทธเจ้าก็คือ ปรับทิฏฐิให้เสมอกัน
ค่ะ
นะท่านใช้วิธีนี้ท่านให้เสมอกัน
อืม ค่ะ
ท่านให้ปรับเสมอ ด้วยทิฏฐิอยู่บ่อยๆ
อืม
เพื่อให้เกิดความสมดุล
ค่ะ
ทุกสรรพสิ่งจะตั้งมั่นจะตั้งอยู่ได้นานหรือไม่จะต้องมันหนึ่งเริ่มปรับที่ให้เสมอกัน
ค่ะ
สองสร้าง สังคมสร้างสงฆ์ขึ้นมาแล้วต้องปรับ สมดุลอยู่บ่อยๆนะก็คือปรับ
ค่ะ
ศีลให้เท่ากันปรับทิฏฐิให้เสมอกันอยู่บ่อยๆนี้มันเป็นการปรับสมดุล
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การอยู่กินก็ต้อง นะปรับให้เสมอกันอยู่บ่อยๆคือมันจะเกิดความสมดุล
อืม ค่ะ
ท่านก็ใช้แนวทางความ สามัคคี
ค่ะ
นะก็คือหมั่นประชุมกันทุกปีก็ต้องมีการประชุมสงฆ์ใหญ่การประชุมร่วมกันปฏิบัติธรรม
อืม คือทุกประเทศเลยสาขาทุกประเทศ
ทุกประเทศ นี่แหละ
ค่ะ
มันก็จะเป็นการปรับทิฏฐิด้วย
ถือเป็นองค์กรที่ใหญ่มากเลยนะคะพระครู
ก็น่าจะ
เพราะว่า วัดสาขาเนี่ยมีไปทั่วโลกเลยแล้วก็ต่าง
ก็น่าจะ ในประเทศไทยก็ถือว่าน่าจะ ก็จะใหญ่นะแต่ว่าเราก็ไม่อยากอวดตัวว่าเราใหญ่ที่สุดนะก็มันก็ใหญ่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ สงฆ์ต่างชาติถ้ารวมกันก็หลายร้อยรูปก็ไม่มีที่ไหนทำได้แล้วก็
ค่ะ
ท่านก็ ไม่ได้แปลกแยกท่านก็ไม่ได้บอกว่าท่านเป็นชาวนั่นชาวนี่นะท่านไม่ได้ขึ้นกับหลวงปู่ไม่เลยมีแต่ทุกคน ก็ยังอ้างว่าท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่และลึกถึงหลวงปู่กตัญญูต่อหลวงปู่เพราะหลวงปู่ก็ให้
อืม ค่ะ
ปัญญาธรรมให้การปฏิบัติต่อท่านอย่างเสมอภาค
ค่ะ
ให้สิทธิให้ความเท่าเทียมมันเป็นเสรีภาพมันเป็นประชาธิปไตย ที่อาศัยธรรมวินัยเป็นตัวกำกับ
ค่ะ
นะโดยได้สิทธิความสามัญสำนึกในหน้าที่เพราะหลวงปู่สอนมากเรื่องปฏิปทาเรื่องข้อวัดนิดทำให้พระ
ค่ะ
มีสามัญสำนึก
ค่ะ
ทั้งในหน้าที่ใน ความเป็นสงฆ์ในความเป็นศิษยานุศิษย์ในความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี้คือสามัญสำนึก
อืม
และความเสมอภาคหลวงปู่ท่านไม่ได้บอกว่าฝรั่งให้ดีกว่าไทยไม่ได้ให้เท่ากันให้กินเท่ากันให้อยู่เท่ากันอะไรต่างๆเหนื่อยก็เหนื่อยด้วยกันแต่เสรีภาพท่านก็ให้แค่ความคิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับความเชื่อท่านบังคับไม่ได้
อืม
แต่ อยู่ในวัดต้องทำเท่ากัน
อื
มีกฎ
ม
เคร่งเท่ากันท่านไม่ได้ เพราะว่าเสรีภาพทางการแสดงออกทั้งหมดนี้โอ้วุ่นวายถ้าให้หมดนี่ตีกันหมดแล้วก็ใครอยากทำอะไรก็ทำใครอยาก
ค่ะ
ด่าใครโอ้วุ่นวายเป็นไปไม่ได้หรอกใครอยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่มาใครอยากขับรถ
ค่ะ
อยากหยุดก็หยุดไฟแดงแล้ว บางคนก็จะ ดันทุลังไม่เอาฉันจะไป
ค่ะ
อย่างนี้เห็นต่างกัน
อืม
ไม่ได้หลวงปู่ไม่ให้ท่านบอกว่าเมื่อหยุดก็หยุด
ค่ะ อืม
เมื่อไปก็ต้องไปไฟเขียวขึ้นทุกคนต้องเห็นเหมือนกันเห็นไหม
อืม
ไฟแดงขึ้นทุกคนต้องเห็นเหมือนกันท่านบังคับพระพุทธเจ้าก็บังคับอย่าไปบอกว่า
ค่ะ
เห็นต่างกันได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
คิดต่างกันได้เชื่อต่างกันได้ นี้คือความจริง
ค่ะ
ความคิดกับความเห็น
ค่ะ
จะไปเหมารวมว่า ความคิดเห็น แล้วเป็นอันเดียวกันไม่ใช่
อืม ค่ะ
แยก
อืม
เพราะมันมีกลางวันกลางคืนมีดำขาวมี
ค่ะ
เพราะสองสิ่งนี้แหละจะทำให้เกิดความสมดุลเพราะมีเย็นกับร้อนมีอ่อนกับแข็ง
อืม ค่ะ
นะมันจะมีความพอดี
ค่ะ
นะท่านก็ใช้วิธีนี้เป็นตัวปรับสมดุลใช้ธรรมวินัย
อืม ค่ะ
ใช้รูปแบบสิทธิสามัญสำนึก เสมอภาคเสรีภาพ
อืม
แล้วก็ให้มันประชุมกันบ่อยๆเพื่อที่จะปรับทิฏฐิ
ค่ะ
เป็นตัวกำกับนะให้เสมอกันอย่าให้ต่างกัน
อืม
คิดเห็น คิด ต่างกันได้
ค่ะ
เห็นต่างกันไม่ได้ชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
คิดต่างกันได้เชื่อต่างกันได้พระพุทธเจ้าก็พูดคำเดียวกันนี่แหละ
อืม
คิดต่างกันได้เพราะมันเป็นเรื่องความคิดอยู่ในใจเป็นเรื่องความนึกคิดจิตใจ
ค่ะ อืม
เชื่อก็อยู่ภายใน คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อท่านจะตามเข้าไปบังคับไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ก็บีบคอให้เชื่อก็ไม่มันได้แต่ว่ามัน ไม่จริง
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มันได้แค่บังคับเฉยๆทางกาย
งั้นเป็นภายใน
แต่ภายในเขายังไม่เชื่อ
ค่ะ
มันต้องเป็นเรื่องสงวนไว้มันเป็นความคิด
ค่ะ
กับความเห็นแต่ความเห็น
ต้องเหมือนกัน
ความ หมายถึงสิ่งที่เห็น
ค่ะ
จะต้องไม่ต่างกัน
ค่ะ
จะไปบอกว่าความเห็นต่างกันได้ไม่ได้
อืมผิดหมด
นี่แหละ สงฆ์วัดพงศ์
ค่ะ
อาศัย รูปแบบหลักธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงวางไว้
ค่ะ
ตั้งแต่ ลุกจากบัลลังก์ใต้ต้นโพลุกไปในทิศทั้งสี่
ค่ะ
นะสอนอริยสัจสี่รวบรวมวรรณะสี่
อื
แล้วก็มาเรียบเรียง เป็นหมวดหมู่เป็นสงฆ์
ค่ะ ค่ะ
เป็นพุทธบริษัทสี่
ค่ะ
จากวรรณะสี่ แล้วก็ร้อยเรียงด้วยพระวินัย
ค่ะ
ให้สงฆ์เข้ากันได้เห็นไหม
ค่ะ
รอเรือ ร้อยเรียง
ค่ะ
ให้เป็น พวงให้เป็นกลุ่มเป็นสงฆ์
ค่ะ
แต่พระวินัยอย่างเดียวถ้ามันแตกถ้าคน ทำไม่เห็น บางครั้งมันก็ทะเลาะกัน
ค่ะ
นะก็เหมือนเชือกขาดได้นะ
ค่ะ
เมื่อเชือกขาด หินที่ร้อยเรียงก็หลุดลุ่ยแตกกระจายได้
ค่ะ
โอ้มันได้ชั่วคราวท่านพระวินัยนี้บังคับให้คนรวมกันได้แค่ชั่วคราว ยังไม่เป็นหนึ่งเดียวให้เป็นได้แค่พวง
ค่ะ
พระองค์ก็ถือว่าไม่ เป็นหนึ่งเดียวโดยแท้ ท่านจึงใช้ตัวสุดท้ายก็คือหลอมรวม
ด้วย
ใช้ตัวลอลิง เป็นตัวลบ ลดละเลิก
อืม
ละลาย
ค่ะ
จะเอาหินสี ความแข็งต่างกัน มารวมกันเป็นเนื้อเดียว ไม่มีทางอื่นนอกจากไป ละลาย
อืม
ด้วยการหลอมต้องใช้รอเรือ
ค่ะ
รอเรือเป็นอักษร ที่ทำให้ ทุกอย่างรวมกันได้ ถ้า ไม่มีตัวอย่างกระดาษตัวนี้มันเต็มแล้ว
อืม
รอเรือเริ่มไม่ได้นะ เพราะมันเต็มแล้วต้องลบ
ลอลิง
ต้องใช้ลอลิงลบก่อน
ใช่
มันถึงจะเริ่มได้
ค่ะ
เห็นไหม รอลิงนี่เป็นอักษรลบ
ค่ะ
รอเรือเป็นอักษรบวกพระองค์ต้องใช้สองอย่างนี้ ถ้าจะรวมกันต้องมีตัวหนึ่งเป็นตัวลบ negative กับ positive
ค่ะ
เย็นกับร้อน
อ่า
อ่อนกับแข็งมันถึงจะรวมกันได้เป็นพอดี
ค่ะ
เห็นไหมนี่คือหลักธรรมนี่คือรูปแบบที่พระองค์ใช้
อืม
พระวินัยเป็นตัวแข็ง
อืม
เป็นตัวร้อน ธรรมะเป็นตัวอ่อนเป็นตัวยืดหยุ่น
ค่ะ
เป็นตัวเย็น
ค่ะ
สองสิ่งนี้เป็นตัวทำงานร่วมกัน
ค่ะ
ทั้งเย็นกับร้อนอ่อนกับแข็ง
ค่ะ
พระวินัยเป็นตัวบังคับเป็นตัวกรอบ วินัยเป็นตัวบังคับเป็นกรอบเหมือนกระดาษนี่แหละ
ค่ะ
เป็นพระวินัยเหมือนกระดาษเป็นกรอบเป็นขอบเพื่อบังคับให้เขียนอยู่ในนี้ย่อทุกอย่างลงในนี้
ค่ะ อืม
นะ นี่แหละ ธรรมแปลว่าตัวยืดหยุ่นนี่ไม่เลยสามารถ ปรับพลิกแพลงได้อยู่ในกระดาษนี้ flexibility
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
ฉะนั้น มันจึงเป็น หัวใจ มันจึงเป็นหลัก เป็น ตัวกำกับ
อืม
ธรรมกับวินัย หรือสองสิ่ง สองสิ่งนี้จะเป็นตัวรวมเป็นตัวกำกับพระพุทธเจ้า
อืม
จะให้ความ คือพูดง่ายๆก็คือขาดสองสิ่งนี้ไม่ได้เลยจะพัฒนาอะไรจะสร้างอะไร อย่าว่าแต่สร้างประเทศ
อืม
สร้างสังคม
อืม
สร้างคน ขาดพ่อกับแม่ยังไม่ได้เลย จะอยู่ในโลกถ้ามีแต่กลางวันก็ไม่ได้เพราะมันร้อนไป
ค่ะ
มีแต่กลางคืนก็ไม่ได้เย็นไปเห็นไหม มันขาดไม่ได้
ค่ะ
ประเทศก็ขาดไม่ได้
อืม
ถ้าจะพัฒนา เห็นไหมสภา
อืม
สภาแปลว่าต้องมีสองกำกับ
อืม
สก็คือบนกับล่าง
ค่ะ
ตรงกลางก็คือมันจะ รวมได้
อืม
เห็นไหม
ค่ะ แสดงว่า
ไม่ว่าจะเป็นสสจะเป็นประชาชนมันก็ต้องมาจากครอบครัวมาจากพ่อจากแม่
ค่ะ
ผลิตเข้ามา แต่มาทำหน้าที่ต่างกัน
อืม อืม
นะ ฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นสเป็นรัฐมนตรีฝ่ายค้านฝ่ายไหนก็คือมาจากประชาชนทั้งหมดมาจากครอบครัวมาจากพ่อกับแม่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พ่อ ฝ่ายครอบครัวก็คือพ่อกับแม่ ประชาชนที่เป็นพ่อกับแม่ถ้าจะให้ทำหน้าที่ไม่มีเวลามาก
อืม
นะเลือกตัวแทนเข้ามา ในสภาแทน ก็มาจากส่วนล่าง
ค่ะ
มาทำหน้าที่
ค่ะ
แต่ส่วนบนก็คือเอาลูกอีกนั่นแหละจะไปเอาใคร
อืม
เพราะผู้ที่จะช่วยกำกับดีที่สุดก็คือลูก
อืม
แต่ต้องพัฒนา จากหลัก รูปแบบที่ ชี้ไปที่พระพุทธเจ้าแนะนำไปแล้วว่าจะต้องพัฒนาให้ผ่านสี่นี้แหละ
อืม
พึ่งพิงพึ่งพาพ้นนิติภาวะจนเป็นผู้มีวุฒิภาวะ
อืม
แล้วให้เขาเลือกกันเข้า เป็นตัวแทนเขาเข้าสู่ผู้มีพุทธิภาวะคือสว
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นมันขาดไม่ได้
อืม
สงฆ์ก็ยังขาดสองสอไม่ได้ก็คือ
ค่ะ
สามัญญตา ศีลสามัญญตากับทิฏฐิสามัญญตาสองสอนี่แหละทำให้สงฆ์ยังมั่นคงมาจน อยู่กันได้เข้ากันได้สงฆ์จากประเทศไหนมาอยู่วัดประพงอยู่ด้วยกันได้หมดเลยเพราะสองสอนี้
ค่ะ
ถ้าศีลต่างกันศีลไม่เสมอกัน ทิฏฐิไม่เสมอกันรับรอง แตกหมด
ค่ะ
อื่นใดนอกจาก เรานำเอา หลักธรรม และคำสอน ก็เหมือนถอดรูปถอด เอาโครง รูปแบบ
ค่ะ
ที่พระพุทธเจ้าใช้ สร้างสงฆ์สร้างองค์กรสงฆ์ให้เป็นอิสระเป็นเสรีภาพเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
เป็นสมบูรณ์ที่สุด
ค่ะ
แต่มาก็ได้เรียนรู้จากสายวัดหลวงปู่
ค่ะ
นะที่ท่านเอารูปแบบนั้น มาสร้าง องค์กรสงฆ์มาจาก สี่ทิศของโลกใบนี้ที่มีลูกศิษย์ลูกหาจาก ทุกประเทศมาจากสี่ทิศ ของโลกมาอยู่วัดประพง
ค่ะ
แล้วก็ยังกระจายกลับออกมาทำหน้าที่ทำงานรับ หน้าที่ ส่งเสริมสร้างสันติสุขให้โลก
ค่ะ
แล้วประเทศไทยเรา รับเอาพระพุทธศาสนามายาวนานแม้แต่คำสอนแม้แต่ภาษา เราถอด หรือพระ กษัตริย์ พระอริยะในผู้ที่ สร้างภาษาสอน ผลิตภาษาค้นพบภาษาขึ้นมายัง สร้างขึ้นมา เพื่อให้เรา ได้ใช้ในการ ศึกษา เพื่อพัฒนานะภาษามันเป็นเรื่องการศึกษาเพื่อพัฒนา
ค่ะ
มันสื่อมากทุกสิ่งทุกอย่างทุกคำนะถ้าเรารู้อย่างถ่องแท้เราก็จะได้กุญแจ
ค่ะ
ในการไข ปัญหาของประเทศ
ค่ะ
กุญแจ ไม่ได้สำคัญว่ามีเป็นร้อยร้อยดอก แล้วจะมีประโยชน์ ถ้ามัน ไม่ตรงกับแม่กุญแจถึงมีมากก็ ไม่เกิดประโยชน์เปิดไม่ได้เลยสักประตู
อืม
กุญแจมีความสำคัญอยู่แค่ดอกเดียว แม้ดอกเดียวก็ได้ท่านบอก ขอให้มันตรงกันให้มันถูกต้อง ระหว่างลูกกับแม่กุญแจนั้นเสมอกันตรงกันก็คือมัน ใช่
ค่ะ
มันถูกต้อง
ค่ะ
ฉะนั้นมันเป็นกุญแจเหมือนภาษาแค่กอไก่ถ้าเรารู้ ไม่ก่อเกิดปัญหา
ค่ะ
นะเพราะเราจะเข้าใจหลักการ พัฒนาเกิดการเกิดขึ้นของสังขารการเกิดขึ้นของ สังคม กับ ก่อเกิดเป็นประเทศชาติ
ค่ะ
การเกิดขึ้นของพระสงฆ์ภิกษุก่อนก็มาเป็นสงฆ์
ค่ะ
รวมกันมาจาก วรรณะแล้วก็มาเป็น สงฆ์หมู่ใหญ่เป็นศาสนาพุทธกระจายมาทั่วโลก
ค่ะ
ก็เพราะ มันมีตัวก่อตัวเกิดตัวแก้
ค่ะ
ตัวที่จะไข ฉะนั้น มรรคมีองค์แปดจึงเริ่มที่ สัมมาทิฏฐิ พระองค์ไม่ไปเริ่มที่สัมมาสติสัมมาสมาธิพระองค์เอาไปไว้ข้อสุดท้าย
ค่ะ
ในมรรคมีองค์แปดทางอันเดียวทางอันเอกไม่มีทางอันอื่นที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้นพ้นปัญหา ถ้าไม่สามารถเห็นถูกต้องถ้าเห็นผิดแล้ว
ค่ะ
ก็จะเข้าใจผิด
ค่ะ
มรรคมีองค์แปดจึงเริ่มจากเห็นถูกต้อง
อืม
ถ้าเห็นถูกต้องก็จะเข้าใจถูกต้อง เมื่อเข้าใจถูกต้องก็จะคิดถูกต้องพูดถูกต้อง
อืม ค่ะ
นะ การกระทำถูกต้อง ภาคเพียรถูกต้องเลี้ยงชีพถูกต้อง แล้วก็ถูกต้องไปหมดเลยจนถึงตั้งสติถูก
ค่ะ
ตั้งสมาธิถูก
ค่ะ
เพราะเห็นถูกต้องเห็นไหมเห็นจึงต้องเห็นถูกต้องไม่ใช่เห็นต่าง
ค่ะ
เห็นต้องเห็นเห็นจริงรู้ต้องรู้ยิ่งเห็นต้องเห็นจริง
ค่ะ
เห็นต่างไม่ได้
อืม
ถ้าเห็นต่างได้มันจะผิดหมดเลย
ค่ะ
ฉะนั้นพระองค์จึงเอามาเป็นข้อแรก
อืม
ในมรรคมีองค์แปดท่านไม่ได้เอาสติมาสอนก่อนนะ
อืม
ท่านไม่ได้เอาสติมาเป็นข้อแรก เพราะอาจารย์อาราลดาบสอุทกดาบสสอนท่านด้วยให้ฝึกสติ
ค่ะ
กำหนดแต่ลมให้มันเบาบางจนท่านได้ฌานรูปฌาน
ค่ะ
ออกมาแล้วท่านก็ไม่หมดกิเลสไปถามอาจารย์อาจารย์ก็สอนต่อไม่ได้เพราะอาจารย์มีสติปัญญาแค่นั้น
อืม
ท่านรู้แต่กำหนดลมเฉยๆแต่ไม่มีสติ ท่านไม่ได้ เริ่มจาก สัมมาทิฏฐิ
ค่ะ
อาจารย์องค์ที่สองก็สอนให้กำหนดจนไปถึงอรูปฌาน
ค่ะ
เพราะเริ่มจากสติหมดเลย
อืม
แล้วก็มาต่อสมาธิ ฝึกให้กำหนดสติให้เป็นสมาธิ
ค่ะ
เห็นไหม
อืม
พอ ออกมาแล้วก็ไม่หมดกิเลสเอ้าทำไมมันไม่ใช่ทางก็ถามอาจารย์ก็ตอบไม่ได้ นี่ไม่ใช่ทางนี่ไม่ใช่สิ่งที่จะหลุดพ้นปัญหา ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลถ้ายังเห็นผิดอยู่โอ้ยพระองค์มาค้นพบ
อืม
พอเห็นผิดตัวเดียวนี่แหละมันผิดหมดเลย
อ่า
จึงมาเริ่มจากสัมมาทิฏฐิ
ค่ะ
เวลาท่านสอนปัญจวัคคีย์
ค่ะ
ณขณะนั้นปัญจวัคคีย์ยังเห็นผิดอยู่เลย
อ่า
จึงสอนเรื่องถ้าเห็นผิดแล้วทุกอย่างจะผิดหมดนะ
ค่ะ
คุณในที่สุดก็จะตั้งสติผิดสมาธิที่ได้ก็จะผิด
ค่ะ
ไม่ได้แก้ปัญหาเลย
ค่ะ
ฉะนั้น กุญแจ ที่จะเปิดสู่มรรคมีองค์แปดหลุดพ้นจากปัญหาก็คือ ทำยังไง จะ พัฒนาตนเองจนเห็นถูกต้อง
อืม
เห็นถูก แปลว่าเห็นเป็นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
เห็นอริยสัจสี่
ค่ะ
เป็นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตา
ค่ะ
เห็นตามนี้แหละจึงเรียกว่าเห็น ถูกต้องเห็นโดยสัมมาทิฏฐิ
อืม
จึงเป็นที่ยืนยันได้เลยว่า ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเพราะเราเข้าใจผิดสอนกันผิดพูดกันผิดว่าเห็นต่าง สังคมอยู่ร่วมรวมกันไม่ว่าศาสนาใดก็ตามเมื่อมาอยู่รวมร่วมกัน ย่อมเห็นเหมือนกันก็คือถ้าจะอยู่รวมร่วมกันต้องเห็นประโยชน์สุขร่วมกัน
ค่ะ
อย่าเห็นต่างว่าฉันจะเอาเปรียบคุณได้ฉันจะ
อืม
ทำของฉันฉันไม่ทำคุณทำสิ่งอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าถึงเวลาทำต้องมาทำร่วมกันถ้าประเทศเดียวกัน
ค่ะ
คุณจะเชื่อยังไงยกไว้สงวนไว้
ค่ะ
แต่ เห็นนั้นต้องเห็นประโยชน์สุขร่วมกัน
อืม
แล้วก็มาทำรวมร่วมกันเพราะมันเป็นของ
ค่ะ
บ้านเดียวกันเช็ดด้วยกัน
ค่ะ
ขับรถไปก็ต้องเห็นเหมือนกัน นะ
ค่ะ
นี่คือข้อสรุป
อืม
นี้บทสรุปของพระพุทธศาสนาของธรรมอยู่ที่
ค่ะ
ปรับยังไงถึงจะทำให้ตาทุกคน
อืม
เห็น ถูกต้อง
ค่ะ
ก่อนถ้ายังไม่สามารถเห็นถูกต้อง ให้เห็นเหมือนกันได้ไหมเห็นประโยชน์สุข
ค่ะ
นะอย่าเห็นแก่ตัว
อืม
นะเอาแค่นี้ก่อนได้ไหม นะให้เห็นดีเห็นงามด้วยกัน
ค่ะ
แต่อย่าเห็นต่าง ว่า ใครอยากเห็นยังไง ก็บอกไปเลยเห็น นะ อันนั้นคือคนตาบอดสีนะ
ค่ะอืม
สีเดียวกันแต่เห็นต่างกันนี่แสดงว่าตาบอดสี
ค่ะ
อย่างนี้อย่าให้ขับรถ
ค่ะ
เพราะมันจะชนกัน
อ๋อ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
จึงไม่ควรที่ควรจะกลับไปสอนกันใหม่
อืม
นะภาษาไทย
ค่ะ
ยังเข้าใจผิดกันเกือบหมดเลย
ค่ะ
ยังไปบอกว่าเห็นต่างกันได้
ค่ะใช่ค่ะ
นะ แค่เห็นเสมอกันยังดีพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า คนจะเข้ากันได้คนจะอยู่ด้วยกันได้ต้องเห็นเสมอกัน
อืม อืม
เห็นประโยชน์สุขร่วมกัน
ค่ะ
แล้วอย่าเห็นแก่ตัว
อืม
นะแค่นี้ ก็ทำให้สังคมเข้ากันได้นะ
อืม
ถ้าจะหลุดพ้นจริงๆต้องเห็นถูกต้อง
ค่ะ
นะ
ค่ะโยมขอ กราบขอบพระคุณท่านพระครูที่ บรรยายธรรมซึ่งมีประโยชน์อันมหาศาลแก่ ทั้งพระพุทธคนทั้งทางพระพุทธศาสนาและคนไทยทั้งประเทศเอาไว้ถ้ามีโอกาสในวาระหน้าโยมกราบขออาราธนาพระครูในการบรรยายธรรมครั้งต่อไปนะเจ้าค่ะ
ก็ โมทนาจริงๆก็เป็น ความ ยินดีเพราะมันก็เป็นหน้าที่เป็นส่วนที่เรา เป็นบรรพชิตไม่ใช่ออกบวชแล้วจะตัดทั้งโลกทั้งหมด
ค่ะ
โลก เราก็ยังมีเหลือก็คือพ่อแม่
ค่ะ
ทุกคนที่ให้อาหาร คือพ่อแม่หมดเลย
ค่ะ
เมื่อ พ่อแม่มีปัญหามีทุกข์พระ ที่เป็น สมณะแม้แต่เป็นภิกษุ ก็ต้องหาวิธีหายาเหมือนพ่อแม่ป่วยนี่แหละท่านก็ต้องหายาหา
ค่ะ
อะไรมาเยียวยารักษาแก้ปัญหา ประเทศชาติ เมื่อมีปัญหา ก็เป็นหน้าที่ของ พระที่เป็น ลูกที่ได้รับอาหารจาก พ่อแม่ทุกวันที่เป็นอุบาสกอุบาสิกานี่แหละที่ให้อาหารก็เหมือนพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
นะ ถ้าประเทศชาติมีปัญหา ก็ควรจะหาหลักธรรมคำสอนแนวทาง
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่ในพระพุทธศาสนาเราหมดแต่ว่าเป็นแต่เพียงเราเข้าไม่ถึง
ค่ะ
เรามองข้ามไป แล้วก็ วิสัยทัศน์ก็เราคิดว่าพุทธศาสนาแคบสอนจะเอาแต่นิพพานไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่ท่านสอน วิสัยทัศน์ก็ต้องมองคิดกว้าง
ค่ะ
มองให้ไกล
ค่ะ
อย่ามองแค่ตัวเอง แล้วก็ ทำใกล้
ค่ะ
ใส่ใจทุกรายละเอียด นะเพราะ มันเป็นเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่ ถ้าเรา ใส่ใจทุกรายละเอียดคิดว่างานออกมาดีนะประเทศชาติโอ้เราเจริญรุ่งเรืองแล้วก็แก้ปัญหาได้
ค่ะ
นะด้วย คำสอนด้วยหลักธรรมนี่แหละเรา
ค่ะ
ไม่ต้องไปเอาไกลหรอกน้ำไฟ ไหม้บ้านไม่ต้องไป รอให้ฝนตกถึงจะได้น้ำมาดับ นะแล้วก็ น้ำที่อยู่ใกล้นั่นแหละ
ค่ะ
มีประโยชน์กว่าไม่ต้องไปรอ เอาน้ำที่อื่นหรอกนะ อะไรที่ใกล้ก็ต้องรีบดับใกล้ตัวนั่นแหละ น้ำใกล้ตัวที่ดีที่สุดไม่ น้ำลายก็ดีนะ แต่ท่านบอกว่าดีกว่านั้นคือน้ำใจ
อ๋อ โยมกำลังจะถามเอ๊ะน้ำอะไร <laughs> ใกล้ตัว
โอ้น้ำใจนี่แหละ บ้านมันไหม้ไปยังเหลือน้ำใจให้กันนี่
อืมค่ะถูกค่ะ
เนาะ โอ้ น่าอยู่
ค่ะ
ไม่มีอะไรดีเท่ากับน้ำใกล้ตัวท่านบอกว่าน้ำฝนมันก็แค่มาตามฤดูกาลน้ำห้วยน้ำหนองมันก็ตามฤดูกาลก็หมดไปได้
อ๋อ ค่ะ ใช่
นะเอามาดับ บ้านมันก็ถึงมันเหลือมันก็บางทีมันก็ต้องรื้ออยู่ดีเพราะมันไหม้แล้วเนาะแต่ถ้ายังมีน้ำใจนี่ก็สร้างใหม่
ค่ะ อ๋อ
ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ค่ะ
น้ำในปากก็คือพูดดีต่อกันนี่มันก็ เนาะมันก็อยากช่วยเหลือกันถ้าพูดไม่ดีน้ำในน้ำลายก็ไม่ดี <laughs> นะนี่แหละใกล้ๆแค่นี้แหละทุกคำเราพุทธศาสนานั้นช่าง
ค่ะ
พิเศษถ้าเราเอาไปใช้จริงๆสังคมไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก
ค่ะ
แต่เพราะเรา อย่างทั้งทุกระดับนั่นแหละทั้ง นักการเมืองทั้งอะไร พ่อแม่ในสังคมท่านก็ต้องยอมรับว่าท่าน อาจจะยังไม่ได้ศึกษาไม่มีเวลาก็เลยเสียดาย ถ้าท่านเอาไปใช้
ค่ะ
อาตมาคิดว่า มีประโยชน์
ค่ะ กราบสาธุค่ะ
นะโอเคครับ
<laughs>